บ้านมือสองสร้างรายได้นะครับผมวันนี้อยู่ที่โครงการพฤกษาปิ่นเกล้าวงแหวนซอยกาญจนานะครับหลังนี้เนี่ยเป็นหลังที่ผมทำการปรับปรุงรีโนเวทแล้วก็ขายนะครับณปัจจุบัน process ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ในเรื่องของการทำสินเชื่อนะครับเคสนี้ลูกค้าเนี่ยซื้อบ้านผมแต่ไม่ได้อยู่เองนะครับแต่เก็บเป็นพอร์ต Passive Income ปล่อยเช่านะครับก็คือว่าถือเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการลงทุนอสังหาที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะเพราะว่าเอาจริงเนี่ยผมทำหลังเนี้ย เพราะต้องการให้คุณอยู่อาศัย แต่ว่า พี่ท่านเนี้ยซื้อไปปุ๊บเนี่ยปล่อยเช่านะครับ ผมบอกเลยว่า สภาพนี้เนี่ยได้ยิวค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ค่าเช่าค่อนข้างดี ผมตีว่าประมาณ หมื่น บวกลบเนี่ยต้องได้ หมื่น ถึง หมื่นสองพัน เนี่ยต้องได้มากๆเลยนะ เพราะว่าด้วยสภาพบ้านที่มันครบขนาดเนี้ยแล้วก็มีเรื่องของแอร์เฟอร์นิเจอร์บางส่วนผ้าม่านเนี่ยคือว่าคนเช่าเนี่ยแทบไม่ต้องจ่ายอะไรเลย คือแบบพร้อมอยู่เลยนะ ค่อนข้างคุ้มค่ามาก เดี๋ยวผมมาแอบกระซิบว่า เอ๊ะ หลังนี้เนี่ย เห็นสภาพแบบนี้เนี่ย ผมเนี่ยใช้งบประมาณไปแค่ไม่กี่แสนนะครับ ไม่กี่แสนเนาะ แต่ก็บอกก่อนว่าโชคดีที่ว่าหลังนี้นะครับ สภาพบ้านเดิมเขาเนี่ยค่อนข้างดีมาก อาจจะว่าค่อนข้างดีมากเลยทำให้งบในการทำเนี่ยไม่เยอะ มีช่องในการหากำไรได้หลายรูปแบบ ทั้งขายคนอยู่เอง ขายนักลงทุน อ่ะ พวกนี้เป็นต้นนะ มันคือมันได้หมดเลย ต่อให้ขายไม่ได้ผมก็ปล่อยเช่าได้นะครับเนาะหลังนี้เนาะ อ่ะ ดูผมพาดูดีกว่าว่าหลังนี้นะ เราทำอะไรบ้าง เปลี่ยนรูปแบบอะไรบ้าง ไปดีกว่า อ่ะ ในส่วนแรกนะครับ ต้องบอกก่อนว่าหลังนี้นะครับ รั้วเนี่ยตรงนี้เป็นรั้วของเดิมนะ คือด้วยความที่ว่าโครงการนี้เนี่ยอายุประมาณสัก แปด ปี คือโครงการเนี่ยไม่ได้เก่ามาก ทำให้เหล็กรั้วพวกนี้ยังดูดีอยู่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะ คือถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันดูน่าเกลียดผุกร่อนเนี่ยต้องเปลี่ยน แต่ว่าอันนี้มันยังดูดี ผมเลยทำการใช้ของเดิมแล้วเก็บสีเอานะ ลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำรั้วใหม่แบบนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าตีเมตรหนึ่งเนี่ยต้องมีประมาณสักพันห้าถึงสองพันนะค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ประตูรั้วตรงนี้นะครับ ผมทำเป็นรั้วแบบใหม่ นี่ ทำรั้วแบบใหม่ คือของเดิมเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นซี่ๆ เป็นแบบว่าบานเลื่อนออกไปนะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนใหม่ เพราะว่า พอดีของเดิมเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาทำรั้วทุบสูงมากเลย สูงจนเกินไป ทำให้บ้านมันดูทึบดูคับแคบ ผมทำการปรับใหม่ ตัดเหล็กทิ้ง ทำแค่นี้พอ ทำให้บ้านมันดูโปร่งโล่งสบาย เพราะคนอยู่อาศัยเนี่ยต้องการความโปร่งความโล่งความสบายนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยมาบอกท้ายคลิปว่าเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ ให้เห็นภาพรวมกันว่าเราปรับอะไรบ้างเนาะ ส่วนหลังคา หลังคาพวกนี้เราใช้โครงเดิม แต่ว่าเปลี่ยนแผ่นใหม่นะครับเดิมทีนะครับหลังคาเนี่ยของเดิมเป็นฉนวน พี อี นะครับฉนวน พี อี ผมเลยการทำการปรับเป็น พี ยู Foam เพราะว่ามันให้ความสวยงามมากกว่า แล้วก็ทันสมัยมากกว่าเนาะ โครงเหล็กเนี่ยทุกอย่างคือของเดิมหมดเลย โชคดีที่ว่าของเดิมเนี่ยโครงทำค่อนข้างดี แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ ทั้งเรื่องของเหล็กอาเส เหล็กต่างๆนี่คือได้หมดเลย เราไม่จำเป็นต้องปรับ เราเปลี่ยนแค่แผ่นทั้งบนเนี่ยทำรางน้ำใหม่เนี่ยบ้านก็ดีแล้วนะครับผม อันนี้เป็นไอเดียหลักคิดเลยนะครับ บางทีเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยทำบ้านรีโนเวทต้องรื้อหมดเลย จริงๆไม่จำเป็นนะครับ มีวิธีการ save cost ได้เยอะนะครับ อยู่ที่ไอเดียหรือว่าหน้างานในการปรับต่างๆ บางทีเนี่ยการใช้โครงเดิมเนี่ยก็ทำให้บ้านดูสวยเหมือนเดิมแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้เนาะลดงบประมาณไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครมีบ้านเก่าบ้านแก่ไม่ทำหรือว่าอยู่แบบอยากปรับปรุงใหม่เนี่ยลองทักปรึกษาผมได้นะ เพราะว่าพวกนี้เดี๋ยวผมดูให้ว่าอันไหนควรทำไม่ควรทำให้เนาะอ่ะไปในบ้านดีกว่าไป ตามมาดีกว่าเนาะนี่ อันนี้เป็น detail เหล็กที่ผมอยากให้ดูนะครับ คือตรงเนี้ยเราตีกรอบด้วยประมาณสักเหล็กประมาณเหล็กเหล็กนิ้ว เหล็กนิ้ว ตีโครงเป็นกรอบนะครับ แล้วก็ทำเป็นเหล็กฉีกแบบนี้นะ อันนี้เป็นไอเดียการทำทำเหล็กประตูเหล็กค่อนข้างดีมาก เพราะว่าประหยัดประหยัดกว่าแบบนี้อีกนะ อันนี้จะแพงกว่า อันนี้แพงกว่า เพราะว่าใช้เหล็กเยอะกว่า อันนี้ใช้อันนี้ใช้เหล็กแค่ไม่กี่อัน แต่ว่าได้ความสวยงามเหมือนกันเนาะ อ่า ตามมาตามมา ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ อันนี้ส่วนตัวบ้าน ตัวบ้านเดิมเนี่ย คือของเดิมเนี่ยเป็นพื้นกระเบื้อง ผมก็ทำการรื้อแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ให้มันดูสวยงามมากขึ้นเนาะ ติดตั้งไฟให้ด้วย นี่ ติดตั้งไฟหนึ่งจุด สองจุดนะครับ อ่ะ แล้วก็ระแนงนะครับ ระแนงเนี่ยเดิมทีนะครับ บ้านเนี้ยระแนงเนี่ยมีแค่ฝั่งเดียว คือฝั่งนี้ มีแค่ฝั่งนี้ ผมเลยเพิ่มฝั่งนี้ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่ง เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับตัวบ้านนะ เดี๋ยวผมพาดูในบ้านดีกว่าว่าทำมันบอกว่าคุ้มมาก เพราะคือบ้านมันดีมากๆอ่ะ มีแอร์ให้สามตัวคิดดูแล้วกันเนาะ มา ตามมา อ้อ ก่อนเข้าบ้านผมเริ่มจุดหนึ่ง นี่จุดนี้เป็นไฮไลท์นะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้คือการปรับปรุงที่ถูกวิธีนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยอายุยังไม่ได้เก่ามากนะครับ การทรุดตัวของโรงจอดรถเนี่ยยังมีโอกาสเกิดได้อยู่เนาะ เราควรทำการเว้นจอยนี่มาใกล้ๆ แบบนี้ เห็นไหม เว้นจอยแบบนี้เลย เผื่อมันทรุดตัวลงเนี่ยกระเบื้องจะไม่แตกนะครับ อันนี้เป็นแนวคิดในการทำบ้านที่แบบถูกต้องเลยนะ ตามหลักการทางวิศวกรรมทุกอย่างนะครับเนาะ อ่ะ มาครับ อันนี้คือภายในตัวบ้านนะ อ่า จะบอกกันว่าหลังนี้เนี่ยกระเบื้องเดิมนะครับ เราแทบไม่ได้ยุ่งเลย เพราะว่าของเดิมมันดีอยู่แล้วนะ เนี่ยฟังเสียงดู ไม่มีบิ่นไม่มีร่อนนะครับ คือกระเบื้องเดิมหลังนี้ค่อนข้างดี เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยดูแลดีมาก แล้วก็บ้านเนี่ยไม่ช้ำอายุไม่เยอะมากนะครับ ไปทำให้การปรับปรุงเนี่ยงบไม่แพง ผมใช้เงินแค่ไม่กี่แสนเองนะในการปรับปรุงเนาะ คือถ้าเกิดพูดตั้งแต่หน้าบ้านมาเนี่ย โอเค ส่วนหน้าบ้านเนี่ยทำเยอะหน่อย เปลี่ยนหลังคาทำเหล็กสีปูกระวงกระเบื้องต่างๆค่อนข้างเยอะ แต่ จุดที่หนักคือจุดหลังบ้านในครัวผมพาดูที่หลังดีกว่าเนาะอ่ะ อันนี้คือสภาพตัวบ้านหลักนะครับเห็นไหม อ่าสีเสือเนี่ยเราเก็บใหม่หมดเลยทั้งหมดนะครับสีนี่คุณดูสีใกล้ๆตรงนี้เนี่ยมาใกล้ๆ คือจะเห็นได้ว่าพอบ้านเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับคุณเห็นได้ว่าผิวมันเรียบมากเห็นไหมเพราะว่าบ้านใหม่ๆเนี่ยเขาจะผ่านการ skim ผิวก่อนลงสีจริงค่อนข้างมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเก่าๆเนี่ยที่แบบยุค สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยทีการ skim ผิวเนี่ยยังไม่มีเนาะสมัยก่อนนะครับเขาก็ฉาบปุ๊บทาสีเลยเนาะ feeling ในความเนียนความกริบของบ้านเนี่ยมันต่างกันไปเยอะนะครับอ่าอันนี้เป็นส่วนของ ช่อง service ตัวบ้านนะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นลายท่อเป็นลายท่อน้ำดีน้ำเสียนะครับที่มันวิ่งลงมานะครับช่อง service เนี่ยมีเอาไว้เพื่อ น้ำรั่วน้ำซึมเนี่ยมันสามารถเปิด service ได้เนาะอ่า ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแอร์นี่คือเป็นของเดิมจากเจ้าของบ้านนะครับซึ่งยังดียังใหม่มากเนาะผมไปแถมให้คนคนซื้อไปเลยแล้วก็ผ้าม่านเนี่ย ก็เป็นของดีเหมือนกันของเจ้าของบ้านเหมือนกันนะครับอ่าแถมให้ผมนะผมก็แถมคนซื้อเหมือนกันถึงบอกว่าหลังเนี้ยคือทำไม่ได้เยอะมากมันเลยคุ้มค่ามากกว่ากับการซื้ออยู่อาศัยแล้วการลงทุนนะครับเนาะอ่าดูห้องน้ำ นี่ส่วนห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ก็ของเดิมหมดเลยนะครับเราแทบไม่ได้ปรับอะไรเลยห้องน้ำนะครับแค่ว่าเปลี่ยนบางจุดแค่นั้นเองเช่นแบบสายฉีดชำระอ่าหรือฝักบัว อะไรพวกนี้พวกนี้ชุดเดิมหมดเลยเพราะว่ามันเป็นของดีนะครับผมของ American Standard เลยนะคือของเดิมยังดีอยู่มากเราไม่เป็นต้องเปลี่ยนแค่ขูดลอกยาแนวใหม่ก็สวยแล้วนะครับหลังนี้เนาะอ่ะตามไป นี่จุดเด็ดคือส่วนครัวนะครับที่ทำเยอะสุดๆเลยอ่ะมาดูนี่ นี่ครับ ส่วนครัวเดิมนะครับครัวเนี่ยเป็นส่วนที่ทำค่อนข้างที่ว่าเรียกว่าแพงสุดในนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าคือต้องบอกกันว่าครัวเนี่ยโครงเดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับโครงโครงเดิมของครัวเขานะครับคือเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาทำครัวอยู่แล้วและผมเนี่ยไม่เห็นแนวการทรุดตัวเลยตามผนังเนี่ย ไม่มีแนวการทรุดตัวเลยนะครับเลยค่อนข้างมั่นใจว่าเฮ้ย ครัวหลังเนี้โอเคสามารถทำสิ่งต่างๆได้ต่อนะครับครัวเราทำการรื้อทุกอย่างไปหมดเลยรื้อทั้งตัวแผ่นตัวนู่นนี่นั่นรื้อกระเบื้องทำเคาน์เตอร์เปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนสีใหม่หมดเลยนะครับอันนี้ก็แถมให้ลูกค้าไปด้วยนะครับผมชุด hood กับเตาแก๊สนี่แถมหนึ่งชุดชุดหนึ่งก็เป็นหมื่นแล้วนะชุดนี้นะอ่าหน้าบานอย่างสวยนะครับประมาณนี้บานเป็นบานแก๊ส อันนี้บานแก๊สอันนี้บานใต้เตานะครับบานใต้เตาเนาะอันนี้ก็คือใต้ใต้อันนี้คือเป็นส่วนของใต้บานซิงค์นี่ อ่า ส่วนใต้บันซิงค์นะครับ คือเอาว่าครบชุดพร้อมอยู่นะ คือเจ้าของบ้านใหม่เนี่ยที่มาซื้อเนี่ยอยู่เองก็ได้ ปล่อยเช่าก็คุ้มนะ เพราะว่ามีขนาดนี้เนี่ยเรียกค่าเช่าได้ไม่ธรรมดานะเยอะเยอะนะครับ อ่า อันนี้คือส่วนครัว ฝั่งนี้ เรากรุด้วยผนังสมาร์ทบอร์ดไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ เห็นไหมมันเพิ่มความหรูหราให้ครัวค่อนข้างเยอะ เห็นไหมดูดิ เห็นไหมจริงๆ ตรงนี้ทำไม่ได้แพงมากนะ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าตีตีเป็นโครงเหล็กขึ้นมาจะแพงหน่อย แต่ว่าเนี้ยเรายิงยึดยึดกับตัวผนังเลย ยิงปึ๊กปึ๊กปึ๊กกับผนังไปเลย จะค่อนข้างดีกว่านะครับ เนาะ อ่ะ ติดตั้งไฟให้หนึ่งจุดด้วย ทำเป็นซิงค์ล้าง เออ โทษที ทำเป็น เอ่อ ตัวเครื่องซักผ้าได้หมดเลย มีตัวท่อน้ำทิ้งให้เราด้วยเนาะ ฝั่งนี้ก็คือแถมปั๊มน้ำแท้งน้ำ อ่ะ นี่แถมเลย ตาม step นะครับ ตรงนี้คือแถมเป็น standard อยู่แล้วเนาะ อ่า ในครัวเนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่เจ็บสุด ทั้งในบ้านมันเนี่ย ในครัวเนี่ยเยอะสุดนะครับ เพราะต้องการความสวยงามมากๆเลย อ่ะ บันไดนะครับ ของเดิมก็ยังดีอยู่ บันได อันนี้คือบันไดเดิมนะ คือถ้าเกิดว่าบ้านมาแปดปีแล้วเนี่ย ปัญหาปลวกมอดไม่มีเนี่ย ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้คือของเดิมหมดเลยเนาะ เราแทบไม่ได้ปรับอะไรเนาะ เดี๋ยวผมพาดูข้างบนดีกว่า ข้างบนเนี่ยก็สภาพดีนะครับ มาขึ้นมา ข้างบนนะครับ ข้างบนคือตรงนี้เลยข้างบน ข้างบนเนี่ย พื้นเดิมนะครับ เป็นลามิเนตนะ คือถือว่ายังเป็นสภาพยังคงดีอยู่ แทบไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องปรับไปเลย เพราะว่าคือเจ้าของบ้านเหมือนแทบไม่ได้อยู่บ้านนะครับ จะมีปัญหาแค่โซนนี้ นี่โซนนี้คือโซนหน้าบ้านนะครับ เห็นพื้นใช่ไหม ด้วยความที่ว่าตรงนี้นะครับ เป็นส่วนที่มันเชื่อมต่อจากห้องน้ำ ส่วนมากเนี่ยลามิเนตเนี่ย มันจะพองส่วนนี้เป็นเยอะซะเยอะ เพราะว่าเท้าเปียก เท้าเปียกเดินออกมาข้างนอกปุ๊บเนี่ย เอาละ มีเริ่มมีการบวมพองใช่ไหมครับ เราจะทำการปรับปรุงแค่เฉพาะส่วนนี้ เห็นไหมอันเนี้ย ผมรื้อเฉพาะส่วนนี้ เฉพาะแค่โซนเนี้ย ปรับใหม่หมดเลย โดยการใช้ลามิเนตตัวใหม่มาปูใหม่นะครับ แต่ข้อเสียคือว่าสีมันจะไม่มีทางเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยลามิเนตซื้อมาเนี่ยมันเป็นบางล็อตไง ล็อตนี้สีนี้ ล็อตนี้สีนี้ ต่อให้เป็นรุ่นเดียวกันคนละล็อตสีก็ต่างกัน ผมบอกเลยเนาะ อันนี้คือข้อเสียของการเปลี่ยนลามิเนตหรือ เอส พี ซี บางจุดนะครับ แต่ว่าเราวิธีการจะแก้ปัญหาโดยการที่ว่านี่ครับ เราใส่ตัวจบห้องไปเห็นไหม พอใส่ตัวจบปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็นว่าเหมือนเราแบ่งโซนในห้องมัน ดูไม่ค่อยตลกเห็นไหม ก้าวเข้าปุ๊บ อ่ะ สีเปลี่ยนถูกไหมครับ แต่ว่าจะดูเนียนตากว่าการที่ว่าเราไม่ใส่ตัวจบ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะ อ่า ไม่เคยบอกใครมาก่อน อ่า บอกที่แรกถือว่าโอเคมากๆเทคนิคนี้นะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลย ผมพาไปชมต่อในห้องต่างๆนะครับ เนาะ มา นี่ อันนี้คือห้องเดิมนะครับนี่คือห้องเดิมห้องเดิมคือหมายถึงว่าของเดิมก็เป็นอย่างนี้นะครับเราแค่มาเก็บสีใหม่แค่นั้นเองเนาะที่เห็นได้ว่าสภาพเดิมๆเนี่ยมันดีมากๆงบประมาณเลยไม่ได้แพงมากนะครับอ่ะห้องที่สองคือฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ นี่จุดแจ๋วคือว่ามันมีแอร์ให้ด้วยตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมฝั่งนี้ อ่า บอกเลยหลังนี้คนได้ไปเนี่ย คุ้มสุดๆว่าจะคุ้มยังไงนะครับหลังนี้เนาะอ่า อ่าลืมบอกดูดูห้องน้ำห้องน้ำก็คือเหมือนเดิมนะครับห้องน้ำเราก็ใช้ของเดิมหมดเลยแทบไม่ได้ปรับอะไรเลยเนาะอ่า ห้อง master ห้อง master ก็เป็นห้องใหญ่นะครับมีแอร์เหมือนกันฝั่งนี้เนาะนี่ นี่หลังนี้เราปรับไม่เยอะนะครับคือบอกเลยว่าเราปรับแค่แบบ ถ้าเทียบกับที่ผมทำปกติเนี่ยปกติผมผมรื้อหมดเลยทั้งหลังแล้วก็ทำใหม่หมดเลยเนาะหลังนี้เทียบได้ประมาณว่าแบบว่าประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของของการปรับปรุงทั้งหมดของผมนะโดยปกติอ่ะคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเดิมทีผมทำโดยการที่ว่ารื้อพื้นรื้อฝ้าทำไฟทำห้องน้ำใหม่หมดเนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังเนี้ยอาจจะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือครึ่งเดียวเนาะผมพาไปสรุปหน้าบ้านดีกว่าว่างบประมาณหลังนี้นะครับทำเท่าไหร่บ้างเป็นยังไงบ้างนะครับมา อ่ะสู่งบประมาณนะครับหลังนี้เนี่ยนะครับทั้งหมดที่พาไปดูเลยทั้งหลังนี้นะครับจบไปประมาณ สองแสน กลางๆแค่นั้นเองเนาะถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับปกติเนี่ยผมทำทีนึงต้องมีประมาณสัก สามแสน กลางถึงสี่อ่ะ ทีนึงนะถ้าเกิดทั้งหลังนะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับไม่ได้เยอะมากรวมซื้อของติดตั้งทุกอย่างคือเบ็ดเสร็จประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้เผื่อเป็นไอเดียนะครับผมที่ใครต้องการที่จะทำบ้านรีโนเวทบ้านนะครับสามารถดูไปปรับปรุงไปใช้ได้ไปปรับใช้ได้นะครับอันไหนที่มันแพงก็ปรับลดลงมา ของเดิมดีอยู่ก็ใช้ของเดิมได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้เป็นไอเดียที่ทำให้ผมสามารถ จัดการ cost เรื่องการปรับปรุงได้นะครับผมเนาะหลังนี้ลืมบอกไปผมขายนะครับ สิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวาเนาะสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับราคา สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทเนาะสนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยหรือเยี่ยมชมมาเลยเนาะหรือบางคนต้องการบอกว่าคุณจอร์จอยากทำแบบนี้บ้างเนี่ยทำได้ไหมนะครับทักมาได้เนาะเดี๋ยวผมดูให้ว่าทำแบบไหนยังไงปรับยังไงนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ